เกิดแก่ดับจิตเป็นนิมิตฝัน ใครจะสรรหาให้ได้ดังใจ เกิดทำไม ต้องตายไม่จีรัง ถูกฝังแล้วไป ที่ใดกัน
ครับ
จิตไม่เคยขาดเจตสิกเลย ไม่ว่าจิตประเภทไหนจะเป็นโลภะมูลจิต โทสะมูลจิต โมหะมูลจิต อเหตุกะจิต โลกุตระจิต รูปาวจระจิต ชื่อว่าจิตแล้วนะคะ ต้องมีเจตสิกเกิดร่วมด้วย แต่ที่ไม่กล่าวถึงเพราะเหตุว่าเมื่อเป็นที่เข้าใจแล้วนะคะ ว่าจิตเมื่อเกิดต้องมีเจตสิกเกิดร่วมด้วย ก็กล่าวเฉพาะจิต บางทีใช้คำว่าจิตตุปาทะ คือขณะที่เกิดจิตหนึ่งขณะจะต้องมีเจตสิกเกิดร่วมด้วย เป็นที่เข้าใจแล้วค่ะว่าต้องมีเจตสิกเกิดร่วมด้วย หรือเวลาที่กล่าวถึงเจตสิกก็เป็นที่เข้าใจว่าต้องมีจิตในขณะนั้นด้วย
เพราะว่ามีเจตสิกธรรมหรือเป็นเหตุปัจจัยที่ทำให้รู้ยากใช่ไหมครับ
ค่ะ การศึกษาธรรมะเนี่ยนะคะ จะเห็นได้ว่า เป็นไปตามลำดับ เพราะว่าธรรมะเนี่ยมีหลากหลายมากมายเหลือเกิน ถ้าเราสับสนเราก็จะงง แต่ว่าถ้าเราค่อยๆเข้าใจจริงๆ ในสิ่งที่ได้ยินได้ฟัง ไม่ว่าจะได้ยินอะไรนะ เข้าใจในสิ่งนั้น เช่น ธรรมะทั้งหลายเป็นอนัตตา ต้องเข้าใจคำนี้ว่าทุกกาละ ทุกประเภท ไม่ใช่ประเภทนี้เป็นอัตตา ประเภทนั้นเป็นอนัตตา หรือไม่ใช่ว่าสิ่งนี้เป็นอัตตา สิ่งอื่นเป็นอนัตตา ไม่ได้ นั่นหมายความว่าเราไม่ได้เข้าใจความหมายของคำที่เราได้ยิน แต่ถ้าเป็นความเข้าใจถูกในสิ่งที่ได้ยินได้ฟัง ความหมายไม่เปลี่ยนค่ะ เพราะว่าเป็นการตรัสรู้ของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสรู้ลักษณะความจริงของสิ่งที่มี ในเมื่อความจริงของสิ่งที่มีนั้นเป็นอย่างนี้ ก็ทรงแสดงตามความเป็นจริงนั้น ซึ่งใครก็เปลี่ยนไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นทุกคำที่ได้ยินแล้วนะคะ มีความมั่นคง ที่จะต้องเข้าใจให้ตรง ไม่ว่าจะได้ยินได้ฟังเรื่องอะไรอย่างไรก็ตาม จากพระวินัยพระสูตรหรือพระพิธรรม ก็ต้องรู้ว่าเป็นอนัตตาแน่นอน ไม่ใช่บางส่วนเป็นอัตตาหรือว่าบางส่วนเป็นอนัตตา เพียงแต่ว่าพยัญชนะนี่นะคะ อาจจะเป็นเรื่องของภาษาที่ใช้กันอยู่ เช่นเราหรือว่าท่านผู้นั้นท่านผู้นี้ แต่ก็จริงๆแล้วก็คือสภาพธรรมะที่เป็นอนัตตา แล้วก็ไม่พ้นจากปรมัตถธรรมคือจิตเจตสิกรูปนิพพาน เมื่อกล่าวถึงจิตต้องรู้เรื่องชาติของจิต เพราะว่าจิตที่เกิดเนี่ยนะคะ ชาติคือเกิด เรื่องของโลกุตระจิตนะคะให้ทราบว่ามีทั้งหมด8ดวง ตายตัวนะคะ
ครับ
คือว่านอกจากโสตาปฏิมัคคจิตโสตาปฏิผลจิตสกทาคามิมัคคจิตสกทาคามิผลจิตอนาคามิมัคคจิตอนาคามิผลจิตอรหัตตมัคคจิตอรหัตตผลจิตแล้ว จิตอื่นแม้มีนิพพานเป็นอารมณ์ไม่ชื่อว่าโลกุตระจิต อย่างนี้ก็ชักจะงงอีกใช่ไหมคะเพราะเหตุว่าทีแรกก็คิดว่าเฉพาะโลกุตระจิตเท่านั้นที่มีนิพพานเป็นอารมณ์ แต่ถ้าศึกษาโดยละเอียดจะทราบว่า กามาวจระจิตนะคะคือมหากุศลญาณสัมปยุตเนี่ยค่ะสามารถที่จะมีนิพพานเป็นอารมณ์ได้เช่น โคตรภูจิตซึ่งเกิดก่อนมรรคจิตนะคะในวิถีที่มรรคจิตจะเกิด คือการที่โสตาปัตติมรรคจิตจะเกิดก็ดีหรือว่า ฌานจิตจะเกิดก็ดีจิตเหล่านี้ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆจะมีปัจจัยอย่างเสียงกระทบหูและจิตได้ยินก็เกิดหรือว่ากลิ่นกระทบจมูกแล้วก็จิตได้กลิ่นก็เกิดไม่ใช่อย่างนั้น จะต้องมีการอบรมเจริญด้วยปัญญานะคะเป็นมหากุศลญาณสัมปยุตเนี่ยค่ะ และไม่ใช่ว่าเล็กน้อยเลยถ้าเป็นฝ่ายสมถะความสงบเนี่ยค่ะชื่อว่ามหัคคตะนะคะมีผลไพบูลย์เพราะว่ากว่าจิตเนี่ยจะค่อยๆสงบจนกระทั่งสามารถที่จะดับหรือกั้น ระงับนิวรณ์ทั้งห้านะคะเป็นสมถะภาวนาเนี่ยก็ต้องเป็นผู้ที่มีสติสัมปชัญญะประกอบด้วยปัญญาจริงๆกว่าจิตจะสงบจนกระทั่งถึงอุปจารสมาธิอัปปนาสมาธิเป็นฌานจิตขั้นต่างๆ เพราะฉะนั้นฌานวิถีก็ดีมรรควิถีก็ดี ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆก็เป็นฌานจิตเกิดหรือว่าโลกุตระจิตเกิดจะต้องมี กามาวจระกุศลซึ่งเป็นญาณสัมปยุตเกิดก่อนตามลำดับซึ่งเรายังจะไม่กล่าวถึงนะคะแต่ให้ทราบว่าจิตเหล่านี้ค่ะเกิดตามลำพังไม่ได้ เพราะฉะนั้นก่อนที่โสตาปฏิมัคคจิตจะเกิดเนี่ยจิตที่เกิดก่อนเป็นมหากุศลญาณสัมปยุตนะคะมีนิพพานเป็นอารมณ์ชื่อว่าโคตรภู แต่แม้กระนั้นก็ไม่ใช่มรรคจิตไม่ใช่ผลจิตไม่ใช่โลกุตระจิต เพราะเหตุว่ายังไม่ได้กระทำกิจดับกิเลส เพียงแต่ว่า มีนิพพานเป็นอารมณ์นะคะเหมือนคำอุปมาที่ว่าคนที่จะไปเฝ้าพระเจ้าแผ่นดินเนี่ยค่ะ แต่ว่าเห็นพระองค์อยู่ไกลๆยังไม่มีโอกาสที่จะเข้าใกล้หรือว่าปราศัยหรือว่าได้สนทนากันเลยเพียงแต่เห็น ฉันใดโคตรภูก็ฉันนั้น จึงไม่สามารถที่จะกระทำกิจดับกิเลสได้ แต่เวลาที่โคตรภูจิตดับไปแล้วนะคะมรรคจิตเกิด ขณะนั้นเองค่ะเป็นขณะที่ประจักษ์แจ้งในสภาพของนิพพานโดยดับกิเลส เพราะฉะนั้นจะใช้คำว่าประจักษ์แจ้งนิพพานโดยดับกิเลสซึ่งเป็นกิจของมรรคจิต การที่จิตทุกขณะเกิดขึ้นเนี่ยค่ะก็ทำกิจแต่ละอย่างแต่ละอย่างตามสภาพของจิตนั้นสำหรับ กุศลจิต ทั้งหมดนะคะก็ทำชวนะกิจแม้แต่โลกุตระจิตคือมรรคจิตก็ทำชวนะกิจแต่ไม่ได้ทำชวนะกิจอย่างกุศลอื่นๆแต่ทำกิจดับกิเลสเป็นสมุจเฉท เพราะทุกคนจะทราบว่ากว่าจะถึงการดับกิเลสเป็นสมุจเฉท ต้องเห็นโลภะนะคะเพราะเหตุว่าอริยสัจมีสี่ ทุกขอริยสัจจะทุกขสมุทยอริยสัจจะ ถ้าไม่เห็นโลภะแล้วจะดับโลภะไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นต้องเห็นโลภะอย่างละเอียดจริงๆกว่าจะไปถึงนะคะการที่จะหน่ายในสังขารทั้งหลาย แล้วก็มีนิพพานเป็นอารมณ์ได้ เพราะเหตุว่าตราบใดที่แม้ประจักษ์การเกิดขึ้นและดับไปของนามธรรมและรูปธรรม เป็นวิปัสสนาญาณขั้นต่างๆแต่ถ้าขณะใดที่ยังไม่มีนิพพานเป็นอารมณ์นะคะ ดับกิเลสไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นการที่จะดับกิเลสเป็นสมุจเฉท
ขอไปนะครับ ขอไปนะขอประทานโทษนะครับกับผมคิดว่าทุกคนก็อยากจะทราบเหมือนกันว่าคำว่านิพพานเป็นอารมณ์นั้นจริงๆแล้วมันคืออะไรฮะ
ปรมัตถธรรมมีสี่
ครับ
จิตมีไหมคะ
จิตมีครับ
เพราะเป็นปรมัตถธรรมหนึ่ง
ครับ
เจตสิกมีไหมคะ
ครับมีครับ
เพราะเป็นปรมัตถธรรมหนึ่งรูปมีไหมคะ
ครับ มีครับ
เพราะเป็นปรมัตถธรรมหนึ่งนิพพานมีไหม
นิพพานมีครับ
ค่ะเพราะว่าเป็นปรมัตถธรรม ที่กล่าวถึงแล้วก็มีกามาวจรกุศลซึ่งเกิดก่อนนะคะแต่ยังไม่ใช่โลกุตระจิตเพราะเหตุว่ายังไม่ได้ทำกิจดับกิเลส มรรคจิตเกิดขึ้นนะคะทำกิจดับกิเลสใด กิเลสนั้นดับเป็นสมุจเฉทไม่เกิดอีกเลยแต่ถ้าตราบใดที่ยังไม่แจ้งในลักษณะของนิพพานดับกิเลสยังไม่ได้ค่ะแม้ว่าจะมีนามรูปซึ่งกำลังเกิดดับเป็นอารมณ์ก็ตาม เยื่อใยของความผูกพันความเป็นตัวตนเนี่ยนะคะเหนียวแน่นจริงๆเพราะเหตุว่าสภาพธรรมะใดก็ตามซึ่งเกิดแม้ว่าจะดับนะคะก็ยังเกิดอีก เพราะฉะนั้นให้เห็นความพอใจความติดข้องในสภาพธรรมะที่เกิดว่าไม่มีใครพ้นไปจากความที่จะพอใจอยู่แม้ว่าสิ่งนั้นจะเกิดแล้วก็ดับไป นอกจากสภาพธรรมะที่เป็นนิพพานเท่านั้นซึ่งไม่เกิดนั่นจึงจะเป็นที่ดับ ของโลภะนะคะซึ่งจิตที่ประจักษ์แจ้งได้ก็คือ โลกุตระจิตเท่านั้นนะคะที่จะดับกิเลสได้ด้วย และเมื่อโสตาปัตติมรรคจิตเกิดและดับไป จะไม่เกิดอีกเลย โสตาปัตติมรรคจิตเกิดขึ้นหนึ่งขณะในสังสารวัฏ นะคะดับกิเลสใดกิเลสนั้นไม่เกิดอีก เพราะฉะนั้นเมื่อประจักษ์แจ้งพระนิพพานอีกครั้งหนึ่งนะคะโดยดับกิเลสเป็นสกทาคามิมรรคสกทาคามิมรรคก็เกิดขึ้นเพียงครั้งเดียวแล้วก็ไม่เกิดอีกเลย สำหรับผู้ที่เป็นพระสกทาคามีโสตาปัตติผลก็เกิดอีกไม่ได้นะคะหรือว่าโสตาปัตติมรรคจิตก็เกิดอีกไม่ได้เพราะเหตุว่าโสตาปัตติมรรคจิตเกิดแล้วดับกิเลสแล้วก็หมดเลยนะคะหมดหน้าที่ไม่ต้องมีการทำอะไรทั้งสิ้น ส่วนโสตาปัตติผลจิตเนี่ยค่ะถ้าเป็นผู้ที่ได้ฌานนะคะก็ยังจะมีการน้อมระลึกถึง โสตาปัตติผลจิตนะคะและโสตาปัตติผลจิตก็เกิดขึ้นแทนฌานที่มีอารมณ์อื่นแต่หมายความว่าฌานนั้นมีผลจิตคือโสตาปัตติผลจิตเกิดขึ้นมีนิพพานเป็นอารมณ์ชื่อว่าผลสมาบัติหรือผละสมาบัติ หมายความว่าต่างกับฌานสมาบัติซึ่งฌานสมาบัติจะมีกรรมฐานหนึ่งกรรมฐานใดอารมณ์หนึ่งอารมณ์ใดของฌานเป็นอารมณ์ แต่สำหรับผละสมาบัติแล้วจะต้องมีนิพพานเป็นอารมณ์แล้วว่าบุคคลนั้นนะคะเป็นบุคคลประเภทไหนถ้าเป็นพระโสดาบันบุคคลนะคะ โสตาปัตติผลจิตก็เกิดตลอดระหว่างที่เป็นสมาบัติแล้วแต่ว่าจะเป็นระยะเวลานานเท่าไหร่ก็ตามโดยไม่มีภวังคจิตขั้นเลย นี่คือความหมายของสมาบัตินะคะซึ่งจะต้องถึงขั้นอัปปนาสมาธิจึงจะถึงการที่จะให้ จิตนั้นๆเกิดขึ้นโดยไม่มีภวังคจิตเกิดขั้น นี่ก็คงจะเข้าใจตลอดไปจนกระทั่งถึงอรหัตมรรคจิตอรหัตผลจิต เรื่องของโลกุตระจิตนะคะให้ทราบว่ามีทั้งหมด8ดวง ตายตัวนะคะ
ครับ
คือว่านอกจากโสตาปัตติ